สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ๋า วันนี้จะมาพามาชิม ร้าน น้องเมจีนนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าข้าวน้ำพริกหมูทอดคุณผู้ชมจ๋า ร้านจะประมาณนี้เลยนะจ๊ะนี่คุณผู้ชมจ๋า มีขนมจีนขายด้วยมาอัปเดตรอบสองนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นี้เลย แม่ค้า
ค่ะ
วันนี้พา เอฟ ซี มาชิม ข้าวน้ำพริกหมูทอดน้ำพริกมีอะไรบ้าง
เออตอนนี้เหลือเอ เหลือปลาย่างกับปลาแดงค่ะ
อ๋อปลาย่างกับตาแดง
ใช่ค่ะ
เอาตาแดงดีกว่า
ได้ค่ะสักครู่นะ
จ้ะชุดหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะ
ปลานี่หรือกลับบ้าน
ทานนี้จ้ะ ร้านน่ารักมากเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย ห้องแอร์ด้วยพัดลมด้วย นั่งโต๊ะนี้ดีกว่าน่ารัก ที่ร้านเขากระทัดรัดน่ารักนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอัปเดตรอบสองแล้วจ้ะมีขนมขายด้วยนะจ๊ะ นี่เลย เยอะๆเลย พามาชมขนมนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ขนมขนม แพ็กเกจน่ารักมากมาย มีขนมหลากหลายนะจ๊ะ นางเล็ด ฟักทอง กล้วยอบ ขนมผิง นี่เป็นมันหรือเปล่าน่าจะเป็นมันทอด มันอบ
แป๊บนึงนะคะ
อ้าวได้แล้วได้แล้วคุณผู้ชมจ๋า ได้แล้วจ้ะ
รับอะไรดีคะ
นี่เลยคุณผู้ชมจ๋า นี่เลย ได้แล้วได้แล้ว ยั่วๆเลยจ้า อืมกลิ่นหอมมากมาย สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ๋าวันนี้พามาชิม ข้าวหมูทอดน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นี่เลยจ้ะ ที่ร้านน้องหมวยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า อยู่แถวไฟฟ้าสีคิ้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะจ๊ะ พร้อมแล้วเรามาลงมือชิมกันเลยจ้าคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลยนะจ๊ะ น้องหมวยย้ำราคาย้ำราคาอีกนิดนึง
ห้าสิบบาท
อุ้ยคุณผู้ชม เนี่ยเซตนี้ห้าสิบบาทนะจ๊ะคุณผู้ชม ราคาไม่แพงเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋ามาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ที่ร้านก็น่ารักมากมายเลย อืม กระทัดรัดน่ารักนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า นี่นี่ มา เป็นน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า เมนูสร้างสรรค์ แถวสีคิ้วยังไม่มีใครทำนะจ๊ะแบบนี้ เซตแบบนี้ยังไม่มีนะจ๊ะ อืม อร่อยเลย อร่อยเลยจ้าคุณผู้ชมจ๋า ชิมร้านไหนก็อร่อยไปหมด อืม หมูทอดก็จะออกรสเค็มๆนิดหน่อยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า รสชาติพอดีเลยจ้ะ ชื่อร้านเมจีนนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า เมจีน ขนมจีนแอนข้าวน้ำพริกนะจ๊ะ อร่อย ที่ร้านไม่มีวันหยุดนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า เปิดเก้าโมงถึงสามทุ่มนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า เมื่อกี้ลูกค้ามาซื้ออะไรอ่ะ
ขนมจีน
อ๋อ แสดงว่าเขามารอก่อนหน้าแล้วดิ หรือว่าเขาเพิ่งมา
ก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าหนูอยู่ข้างในอืม
ใช่ค่ะ
แครอท ข้าวน้ำพริกหมูทอดจ้า แครอทนี่เป็นแครอทสดนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า อืม คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย